ผมว่าการขับรถมันก็เป็นการเหมือนกับผ่อนคลายแบบหนึ่งนะ แล้วก็
งานของเราวันนี้เป็น วินเทจ คาร์ พาเหรด เพราะฉะนั้นความสนุกมันต้องอยู่ที่พาเหรดนะ
ก็บางทีมันแวบขึ้นมาในความรู้สึกว่า เฮ้ย ตอนนั้นมันมันมันเราเคยอยู่ตรงนั้นนะ
โบราณก็เก่าแก่ แก่
รถโบราณนี่ยิ่งรักเลยดีกว่า <laughs> ชอบฮะชอบ
คือของสะสมทั่วไปที่เป็นของโบราณเนี่ยส่วนใหญ่สะสมเอาไปตั้งไว้ แต่รถโบราณเนี่ยมันวิ่งได้ไง
ก็ไม่เคยคิดว่ารถพวกนี้มันมีในเมืองไทย ปรากฏว่าพ่อบอกว่าเฮ้ยมันมีพ่อเคยขับ
เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงรถโบราณเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าผมชอบแล้วกัน
มันมีคุณค่าขึ้นมาทันทีสำหรับคนบางคน บางคนมองไม่เห็นบางคนมันก็แค่รถเก่า แต่บางคนมันคือรถเก่าที่มากไปกว่านั้น
ต้องบอกว่าปาร์ตี้ปีนี้เนี่ยสาวสวยมาก มีสาวสวยหลายคน
ผมเลือกแล้วผมไม่เคยเปลี่ยน
ถ้าผมพูดคำว่าโบราณ พี่รู้สึกไงกับคำนี้บ้าง
พี่มองโบราณเป็นของมีคุณค่านะครับทางจิตใจเราอะไรเงี้ยไม่ได้มองว่าโบราณคือของล้าสมัย
โบราณก็เก่าแก่ แก่
นับวันมันก็มีคุณค่าของมันอะไรเงี้ยครับ
โบราณคือเก่ากึก
แรกเลยแวบแรกก็คือ มันเก่า แต่พอเราคิดทีนึงไอ้ความเก่าเนี่ย ทุกอย่างในโลกมันเก่า
มันไม่ใช่เก่าธรรมดานะมันเก่ากึกถ้ามันเก่ากึกคือโบราณ
ดีหรือไม่ดี
ดี
คำว่าโบราณเนี่ยมันคือมันต้องเปลี่ยนสภาพจากเวลาที่มันผ่านมา แล้วมันต้องทรงคุณค่านะ
มุมนี้คือดีคือมันเก่ากึกมันไม่ใช่เก่าปกติ
ไม่ใช่มาถึงว่าโบราณโบราณก็คือทุกอย่างโบราณหมดแหละ
เก่าแบบเก่าต้องโยนทิ้งโหแต่มันเก่ากึกว่ะถ้าเก่ากึกคือแบบ เฮ้ยมันมันทิ้งไม่ได้มันต้องคิดก่อนว่าทิ้งดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
โบราณเนี่ยมันมันอาจจะมองได้สองแบบ โบราณแบบ เอ่อเกินยุค เกินสมัย หรือว่าโบราณแบบ มีคนมีมีคุณค่า นะ
ถ้ามองแล้วเนี่ยโบราณถ้าคำเดียวเนี่ยผมก็มองเป็นของของเก่าของแก่ของที่สะสมหรืออะไรแบบเนี้ย ซึ่งก็ มันมีทั้งดีทั้งไม่ดี แต่ส่วนใหญ่พอพูดถึงคำว่าโบราณเนี่ยความรู้สึกก็คือเก่าแก่ ทางลบนิดหน่อย
แล้วถ้าผมเติมคำว่ารถเข้าไปในหน้าคำว่าโบราณเป็นรถโบราณ
โอ้อันนี้คนละเรื่องเลย เพราะรถโบราณเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบ
รถโบราณนี่ยิ่ง รักเลยดีกว่า <laughs> ชอบฮะชอบชอบ
มันก็ดูเหมือนอะไรที่เราน่าสะสมอะไรเงี้ยครับ มันก็มีตำนานนะมีเรื่องราว
มันก็เหมือนกับที่พูดหมดแหละมันก็คือรถที่เก่ากึก
มันเป็นอย่างนี้รถโบราณนี่คือมันโดยโดยเป็นรถที่แทบจะขับไม่ได้ เขาเรียกโบราณแต่ถ้าเกิดกำลังขับได้หรือขับได้เกือบจะดีมันก็จะมีคำว่าคลาสสิกขึ้นมา
คือบางทีมันได้รับรับมาจากรุ่นพ่อรุ่นปู่อะไรเงี้ยเราก็มาเก็บไว้แล้วก็มาบูรณะใช้
คือมันเป็นอะไรที่เป็นของเก่าของแก่ที่น่าสะสม แล้วมันเป็นของที่สะสมแล้วเนี่ยมันวิ่งได้ด้วยไง คือของสะสมทั่วไปที่เป็นของโบราณเนี่ยส่วนใหญ่สะสมเอาไว้ตั้งไว้ แต่รถโบราณเนี่ยมันวิ่งได้ไง เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงรถโบราณเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าผมชอบแล้วกัน
ถ้าเป็นรถโบราณเนี่ยเอ่อ มันก็มีสองแบบนะ คือแบบโบราณโบราณเลยคือหมายความว่าสภาพเดิมๆไม่เคยทำอะไรเลยแล้วก็คงสภาพเดิมๆไว้อันนั้นคือก็เป็นคุณค่าแบบหนึ่ง กับโบราณอีกแบบคือการบูรณะที่ทำให้เหมือนฟื้นฟูมันกลับมาให้มันเหมือนมีชีวิตใหม่ อันนี้ก็คือเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งก็มีคุณค่าทั้งคู่แล้วแต่ใครชอบแบบไหน
ถ้ารถแค่รถเก่ามันอาจจะจบด้วยการทิ้ง แต่พอมันเก่ากึกหรือมันมีความเก่ามากกว่าที่มันเก่าปกติ มันลังเลว่าทิ้งไม่ทิ้ง อ่า
มีคุณค่าขึ้นมาทันที
มันมีคุณค่าขึ้นมาทันทีสำหรับคนบางคน บางคนมองไม่เห็นบางคนมันก็แค่รถเก่าแต่บางคนมันคือรถเก่าที่มากไปกว่านั้น
พอเห็นรถโบราณปุ๊บ รู้สึกถึงโมเมนต์ไหนในชีวิตบ้างไหมครับที่มันผูกพันกับเรา
มันแน่นอนไอ้ไอ้คันที่มันเป็นของเราเนี่ยนะเราเราก็เห็นมันแล้วก็ผูกพันว่าเราได้มันมายังไงนะครับบางบางคันได้มาด้วยความง่าย บางคันได้มาด้วยความยาก บางคันได้มาเฉยๆก็มี
จริงๆก็ จริงๆผมก็ผูกพันกับรถมาตั้งแต่เด็กๆนะเนื่องจากคุณพ่อก็คือคลุกคลีกับเรื่องรถยนต์ เราก็จริงๆก็จำแทบทุกคันตั้งแต่สมัยเด็กๆตั้งแต่เกิดมาได้ว่าเออรถ ที่นั่งอ่ะมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเด็กขนาด สองสามขวบเราก็นั่งบนฝากระโปรงดูจากในรูปนะจริงๆวันนี้จำไม่ได้หรอกแต่ดูจากในรูปแล้วเฮ้ยเราเคยนั่งบนฝากระโปรงรถ สมัยนั้นอะไรเงี้ยก็คือมันเป็นความผูกพัน มันเป็นการใช้ชีวิตแล้วกันนะชีวิตกับรถยนต์เนี่ยมันมันมันมีมาแต่ตั้งแต่เราเกิดเลย
ของพี่เนี่ยได้คันนี้มาเริ่มต้นมาพ่อพ่อเขาใช้ เสร็จแล้วเคยนั่งตั้งแต่ตอนเด็กๆสมัยประถมอะไรเงี้ย แล้วก็ แล้วก็มีความประทับใจแต่ณณตอนเด็กอะรู้สึกว่า <laughs> ใช้ตัวนี้แล้วอาย เวลามันเป็นไฮดรอลิกแล้วมันยกอ่ะ มันเหมือนตัวตลกอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็จะหัวเราะเยาะ แล้วพ่อจะชอบเอาไปส่งเราก็ไม่อยากให้เอาคันนี้ไปอะไรเงี้ยเรานึกถึงวันเก่าก็อยาก อยากไปเก็บความทรงจำแล้วก็ เอาเขากลับมาแล้วก็บูรณะใหม่ ก็ตอนทำเสร็จก็เอาพ่อมานั่งมันเหมือนกับเราได้ย้อนย้อนกลับไปแล้วก็ไอ้ของที่เราคิดว่าไม่มีค่าสมัยตอนเราเป็นเด็กแต่พอมาเรามีอายุมันกลับเป็นของที่เราอยากเก็บเอาไว้แล้วน่าสะสมอะไรเงี้ย
เกิดมาเราเห็นแล้ว แล้วบางคันก็ยังเก็บไว้อยู่เราก็มาบูรณะมาใช้ต่อคุณมีเงินรถใหม่ ไปออกได้เลยเท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่คุณซื้อได้หมดอะ แต่รถเก่าเนี่ยมีเงินเท่าไหร่ถ้าเจ้าของเขาไม่ขายคุณจะเอา
เปรียบเสมือนเพื่อนไหม
เพื่อนเก่าถ้าเพื่อนเก่านี่คือ เรารู้กันมาตอนเด็กๆเป็นยังไงไม่ต้องสร้างภาพ
อ่ะ
รถใหม่เหมือนเพื่อนใหม่แล้วทำให้ใจร้อยบอก ไม่รู้ใครอะ แต่ถ้าเพื่อนเก่าๆมา ร้อยเปอร์เซ็นต์
สิ่งที่เราเคยอายสิ่งเรามองว่า ทำไมพ่อไม่ซื้อรถใหม่ให้กูวะ แต่กลายว่าในวันนี้ โอ้โหนั่นนะโคตรเท่พี่เท่สุดๆมันเปลี่ยนไปความคิดเปลี่ยนไปเวลาไม่ได้เปลี่ยนแค่แค่สิ่งอื่นนะเวลาเปลี่ยนความคิด
นึกถึงพ่อ คือตอนเด็กๆอ่ะชอบซื้อรุ่นเพื่อนมันซื้อทาเลนต์หนังสือทาเลนต์ที่อ่านการ์ตูนรวมมิตรอ่ะ แต่เรามันไปซื้อไอ้พวก Sport Classic Car Magazine มันแพงกว่าไงแต่เราก็ต้องเก็บสะสมซื้อทุกสัปดาห์ไม่ได้มันออกรายเดือนก็ค่อยเก็บเงิน ก็ไม่เคยคิดว่ารถพวกนี้มันมีในเมืองไทย ปรากฏว่าพ่อบอกว่าเฮ้ยมันมีพ่อเคยขับภาพจำคือเวลาเห็นรถเก่าพวกนี้ ไปลากอยู่แถวไหนวะสาทรหรืออะไรสักเส้นหนึ่งอะตอนกลางคืนดึกๆเลยพ่อพาไปอะไปเอารถจากเจ้านายเก่าพ่อแล้วพ่อลากเราเราก็ตามหลังไป
นี่คือเรื่องที่แบบจำได้
เออจำได้แล้วแบบมัน ก็คิดถึงอะ
ก็บางทีมันแว็บขึ้นมาในความรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นมันมันมันเราเคยอยู่ตรงนั้นนะอะไรเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกแบบ มันมันลิงก์ได้ถึงในอดีตว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้น มันก็เป็นความผูกพันอะที่เราเคยผ่านมา
มันเป็นงานของเราวันนี้เป็น วินเทจ คาร์ พาเหรด เพราะฉะนั้นความสนุกมันต้องอยู่ที่พาเหรดนะ
พูดถึงเรื่องการขับรถเล่นดีกว่า
อืม
เพราะว่าวันนี้เรามาพาเลทเนาะคาราวานเราต้องขับรถเล่น
อืม
ปกติพี่ปิ๊กชอบขับรถเล่นไหม
ก็ ชอบนะคือผมว่าการขับรถมันก็เป็นการเอ่อเหมือนกับผ่อนคลายแบบหนึ่งนะแล้วก็
รถอะพอเรา เครียดหรืออะไรเงี้ยพอมาขี่แล้วเออมันมันผ่อนคลายอะไรเงี้ย
คือผมเป็นคนชอบขับรถตั้งแต่เด็กเลยนะ
วันอาทิตย์เช้าเนี่ยนัดสมัครพรรคพวกแล้วเอ้ยใครว่างมา Morning Coffee กันหรือว่าวันไหนขับรถไปใกล้ๆสัก สี่ห้าสิบกิโลไปหาข้าวทานกันคุยกันให้รถมันได้ออกกำลังกายมันอะ
สมัยก่อนชอบ ชอบแต่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้ผมต้องนั่งแล้วหลับ
ชอบขับรถไปหาเพื่อน แต่ถ้าขับไปเองแบบอยู่ดีๆขับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่ทำแต่ถ้าเกิดว่าขับไปหาเพื่อนไป ขับไปนั่งแบบเฮ้ยรถผมขับได้แล้วพี่มาแล้วอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยไป
ถ้างั้นชอบไปคนเดียวหรือชอบไปหลายคน
เออ
แหม เวลาไปเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยไปคนเดียว
พี่ไม่ค่อยได้ติดเรื่องกลุ่มนะ ก็ มีอยู่คนเดียวก็มีความสุขได้อะไรเงี้ย
จริงๆมันมีทั้งสองแบบ ถ้าในความจำเป็นบางทีเราใช้รถเนี่ยเพื่อการเดินทางกับครอบครัวอะไรต่างๆก็คือไปหลายคน แต่ถ้าขับรถแบบคนเดียวเนี่ยมันอิสระกว่า เราอยากไปไหน เราอยากจะไปตอนไหนจะ เลี้ยวตรงไหนอะไรเนี่ยมันเป็นมันเป็นมันแล้วแต่เรา
วันนี้เรามีปาร์ตี้เนาะ
อืม
สมมุติว่าถ้าผมเปรียบเทียบว่าพี่ปิ๊กกำลังยืนอยู่ในปาร์ตี้ณตรงนี้แล้วเปลี่ยนรถทุกคันที่อยู่ในลานนี้เป็นสาวๆ พี่ปิ๊กจะปิ๊ง
โอ
ใครเอาแบบว่าเห็นแล้วต้องไปจีบเลยนะหนึ่งคันครับพี่ปิ๊กเลือกได้หนึ่งคันพี่ปิ๊กจะไปจีบใคร
้ ต้องบอก ต้องบอกว่าปาร์ตี้ปีนี้เนี่ยสาวสวยมาก มีสาวสวยหลายคนนะครับ แต่ว่าคันที่ สาวสวยที่ผมคิดว่าผม ถูกตาต้องใจที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น เอ็ม ที คันที่น่าจะมาจาก เพื่อนบ้านเรา ซึ่งคันนี้เนี่ยผมว่า เขามีความเดิมๆ มีความสวยแบบคลาสสิก แล้วก็มันยังไร้กาลเวลาอยู่เลย ดูวันนี้ก็ยังมีความสวยอยู่
โรลส์รอยครับ เขาอวบก็เหมือนภรรยาครับ
วอลโว่ เจมส์บอนด์มีเสน่ห์ไม่สวยมากแต่มีเสน่ห์เพราะมันมี story อ่าเหมือนกับว่ามีเป็นดีกรี มิสยูนิเวิร์สมาก่อนอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
เออ
ชนเลย
เขาเขาก็ต้องเป็นคนสวย เซ็กซี่ที่เรียบร้อย ก็มีความเอ่อ ผู้ดีนิดหน่อยนะครับ ในในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีความเปรี้ยว เพราะว่าเขาเป็นรถเปิดประทุน เวลาขับน่าจะสนุก
ผมจะเลือก เอ็กซ์ เค Jaguar เอ็กซ์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ คันสีเงินครับที่จอดอยู่หน้างาน เพราะมันเป็นรถที่สวยที่สุดในงาน แล้วก็เส้นสายดีที่สุด ขับขี่แรงที่สุดดีที่สุด และที่สำคัญมันเป็นรถผมด้วย
งั้นแสดงว่าตรงสเปคอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่ารักเมียคนเดียวไง
เออ
อืมสิ่งแรกคือผมไม่จีบภรรยาผมก่อนนะ เอ่อผมดูแล้วเนี่ยผมผมชอบชอบเบนซ์คันนี้นะครับแปดแปดสามสามเนี่ย คือก็เป็นเป็นเป็นรถสปอร์ตที่จริงๆแล้วหุ่นหุ่นเขาเนี่ยเป็นหุ่นที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบมากเลย
คนเดินออกมาจากรถคันนี้หน้าตารูปร่างเขาจะเป็นยังไงบ้างครับ
ว้าว
ผมว่าสวยนิ่ง สง่าสวยนิ่ง
เปรี้ยวไหม
ๆแรงอ่ะ
ก็ <laughs> คนก็ต้องเป็นเป็นเป็นผู้หญิงที่น่าสวยนะ
ถ้าเปรี้ยวเราจะนึกถึงรถอเมริกัน ดูแล้วแบบดูแล้วแบบนึกถึงหนังเรื่องละครหนึ่งในร้อยแบบอนงอะไรเงี้ยเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยนะ
เป็นผู้หญิงที่หน้าอกสามสิบหก เอวยี่สิบสี่ สะโพกสามสิบหก สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซน ยอดเลย
แต่ว่าจากัว เอ็กซ์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันไม่ได้เป็น character นั้นมันเป็น character แบบสวยนิ่ง แต่เครื่องยนต์แรง
ตรงกับสเปคจริงไหม
ตรง ผมเลือกแล้วผมไม่เคยเปลี่ยนนะ
ถ้างั้นผมเปรียบเทียบอย่างนี้ได้ไหมพี่ คืออาจจะไม่ใช่แค่รถ สิ่งที่อยู่ตรงรอบเราตอนเนี้ย ถ้าสมมติผมเรียกว่า time machine พี่เห็นด้วยไหม
ใช่เป็นไปได้คือเอาเอาแค่เรื่องของการ ออกแบบแล้วกันนะมันมัน มันแตกต่างกันนะในยุคในอดีตกับยุคในปัจจุบันเนี่ยการออกแบบรถเนี่ยมันก็มีกาลเวลาอยู่ในศิลปะตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามองไปเนี่ยมันเป็นเหมือน time machine ที่มองย้อนกลับไปว่าเอ้ยในอดีตทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ไฟหน้าทำไมมันถึงเป็นตำแหน่งนี้ทำไมมันถึงขนาดแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือซุ้มล้อทำไมมันถึงต้องมี โป่งออกมาอะไรเงี้ยทุกอย่างมันมีเหตุผลในกาลเวลาของมัน
รถแต่ละคันนะ ถูกแพง มันมี story ของมันมันมีความทรงจำของแต่ละคนอยู่ข้างในเว้ยและไอเนี่ย มันคือมนต์เสน่ห์ รถมันสวยหมดนะถ้ามันถ้าผมบอกว่ามันเก่ากึกหรือมันเก่ากึกเนี่ยนะมองดีๆเส้นของมันเนี่ย มันมีแฟนคลับของมันอ่ารถที่เราเห็นในงานทั้งหมดอะแต่ละรุ่นของมันมันมีแฟนคลับของมันแล้วทำไมเขาไม่เอาอีกคันอื่นมา ปีเดียวกันไม่เอาอีกคันมาเพราะอีกคันมันแค่รถเก่า แต่ไอ้ที่เขาเอามาเนี่ยมันเป็นรถที่ เก่า กึก มันโบราณแล้วคนเนี่ยเส้นเนี่ย เส้นความชอบของมนุษย์เนี่ยมันคล้ายกันไม่เกี่ยวราคาด้วย
คือมันเป็นอะไรที่มัน นะมันเกิดขึ้นนะและถ้าจะมองย้อนหลังเนี่ยก็เป็นอะไรที่มันเกิดก่อนเราเกิดด้วยซ้ำ แต่ว่ามันมาถึงปัจจุบันแล้วก็เรารับมันมาส่งต่อให้อนาคตเป็น time machine ได้ครับ